สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับตัว Object Style นะครับ รูปแบบการแสดงผลวัตถุ ตอนนี้ผมได้สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาหนึ่งโปรเจกต์นะครับ โดยมีผนังอยู่ สอง แผง ด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นผนังที่ไม่ถูกตัด ส่วนด้านขวามือจะเป็นผนังที่ถูกตัดผ่าโดยเส้น section จากนั้นผมมาที่รูป section นะครับ ขอเปิดใช้งานคำสั่งตัว Thin Line นะครับ จะเห็นเส้นหนาแบบปกติ ตัว Object Style จะอยู่ในแถบ Manage แล้วก็เลือก Object Style นะครับ Object Style จะทำหน้าที่ปรับแต่งการแสดงผลวัตถุทั้งหมดในหน้าโปรเจกต์นะครับ มันจะต่างกับ วี วี นะครับ วี วี เนี่ยจะปรับแต่งเฉพาะวิวที่แสดงผล ตอนนี้มันจะมีอยู่แถบทั้งหมด สี่ แถบนะครับ ผมเลือกเป็นแถบ Model Object นะครับ ก็คือการแสดงผลของวัตถุ โมเดลพวกนี้นะครับ ตอนนี้มันเป็น Wall นะครับ Wall คำสั่ง Projection นะครับ ก็คือรูปที่ไม่ถูกตัดเนี่ย ให้แสดงผลความหนาเส้นเท่าไหร่ ในที่นี้มันอยู่ที่ สาม นะครับ ส่วน Cut เส้นที่ถูกตัดเนี่ยให้แสดงผลที่ที่เท่าไหร่นะครับ มันอยู่ที่เบอร์ สาม หากต้องการปรับขนาดความหนาขึ้น สมมุติว่าผมต้องการให้ตัวเส้น cut เนี่ยหนาขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับ เส้น cut มันมีตั้งแต่เบอร์ หนึ่ง ถึงเบอร์ สิบหก นะครับ ขึ้นอยู่กับ line weight ที่เราตั้งค่า ผมปรับขอสัก สิบสอง แล้วกัน เพื่อให้เห็นแตกต่างชัดเจนขึ้นนะครับ สิบสอง ปุ๊บ แล้วกด apply ดูครับ เส้นก็จะหนาเพิ่มมากขึ้นนะครับ หากต้องการผนังเป็นสีอื่นนะครับ ก็เปลี่ยนตรง Line Color คลิกเข้าไป เอาสีไหน สีม่วงนะครับ ลองดู โอเค กด apply ดูนะครับ ผนังก็จะกลายเป็นสีม่วงนะครับ นี่นะครับ เป็นการแยก layer ของสีนะครับ ออกเป็นชั้นๆ เพื่อให้ดูง่าย หรือบางคนอาจจะชอบสีดำอยู่แล้วก็เลือกเป็นสีดำธรรมดานะครับ ส่วน Line Pattern ก็คือลายลวดลายของผนังนะครับ ตอนนี้มันเป็น solid ก็คือเส้นทึบเส้นเต็ม ถ้าเราลองเปลี่ยนเป็นเส้นแบบ hidden line ดูนะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็น hidden line กด apply ดูนะครับ นี่นะครับ ผนังก็จะกลายเป็นเส้น hidden line เส้นประนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบที่เราต้องการแสดงผลนะครับ ว่าจะให้แสดงผลแบบไหนก็ปรับค่าในส่วนนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเราปรับค่าในส่วนนี้ทั้งหน้าโปรเจกต์มันก็จะปรับเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับการใช้คำสั่งตัว Object Style